ท้องว่าง
นี่แหละค่ะ
ที่โรงอาหารทำ
จ้า
อ้าวคนสวย
เฮ็ดใหม่ๆค่ะ อันนั้นโอน
ค่ะ
จับติ พอเอาใส่โอเชียกับ
จาง
จ้ะ
จางลงมาเรื่อยๆเป็นสีน้ำตาลเป็นสีชมพู
โป๊กขาโอเคไปของ ตื้อมานี่ แม่กระเด
เนาะ
อาจารย์
กิน
ก็คือแนะนำคุณแม่ว่า
ข้าง
ให้คุณแม่นี่ความผิดปกติก็คืออย่างเช่น
เราต้องไปลองไป
เป็นสีจางไปแล้ว
เมืองยังนนท์ไหม
เป็นสีแดงจางไปแล้ว แล้วกลับมาเป็นดีปะคะ
ดีอยู่จ้ะ
ดีหมายถึงว่าน้ำนม
ก็เริ่ม
ไหลมาดี
ไหลเลยจ้ะ
ไหล
มันกิน กินอยู่
แนะนำ
แม่ไม่บ่ซานมาซื้อ
กิน บ่หลายจ้ะ
ให้หลุด
เองไปปั๊มกับบ่สู้ดูดเด้
โครงการดีๆพยาบาลเพิ่นมาเยี่ยมหลังคลอดอิหยัง
เออ
ลูกสาวค่ะ
ก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้หนูแม่อย่างเดียวเด้อได้บ่
จ้ะ จ้ะ
บ่ได้ไปทำงานอีหยังอยู่ไสบ่ค่ะ
บ่จ้ะไปถ้าลูกดูดบ่อยๆมันก็จะยืดออกนำ
ดูนี่คือต้องดูให้สองข้างเรื่องสองข้างสลับกันบ่แม่นข้างใดข้างหนึ่ง
บอกว่าอยู่ว่า
จ้ะจ้ะ
อาบน้ำธรรมดาทำความสะอาดร่างกายแหละ
จ้ะ
แล้วก็ ของเด็กก็บ่เป็นหยังหมายถึงว่า แม่อาจจะบำรุงบ่หลายตอนท้องก็ได้บำรุงน้องเขาตอนที่นี่แหละตอนที่เป็นแรกเช็ดจากหัวตาไปหางตาแบบนี้เนาะ ชึบ อันนี้ก็ ชึบแบบนี้ อันนี้ก็ ชึบแบบนี้เนาะแล้วก็เอาทิ้งไป
ใช่
ดูขยะปิวไปหมดเลย
ถ้ามันไม่สะอาดก็ค่อยเช็ดใหม่เนาะ
อืม
แบบนี้นะ เริ่มจะแห้งแล้ว
ที่ยังก่อน
เนาะ
จ้ะ
ไปได้หรอ
มีแอลกอฮอล์อยู่ใช่ไหม
จ้ะ บ่ให้แต่แอลกอฮอล์
เช็ดจากข้างในเช็ดออกไปเช็ดวงเป็นวงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาวนออก ชุบแล้วก็ทิ้งไป
หลานยายเอียงแม่ปั๊มมาจากกรุงเทพอัดใส่กล่องมาเลย จากรถตู้มา แม่
บ่มีน้ำนมเด้บางคนพวกนั้นเขาจะยิ่งจะ เสียโอกาสไปเลยเพราะว่ามีน้ำนมให้ลูก
ไม่น้องเฟน
24 มีนา54นี่มันจะเป็น ของลูกฉีดวัคซีนกันฉีดวัคซีนให้ลูกครบ2 เดือนเนาะ
เป็นน้ำ
ต้องแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ถ้าคุณแม่กินอาหารที่มีประโยชน์ดี มันจะ
โทรกันอยู่ กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว มันมีเวท
ค่ะ ก็จะมีใบเป้านะคะตอนล่างนะคะแทน แก้ปวดเมื่อยได้นะคะมีใบหนาค่ะแล้วก็มีสมุนไพรมี ว่านนางคามมีไพลมีขมิ้น ช่วยในการ ใช้ในสตรีหลังคลอดนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยแก้ปวดเมื่อยได้ด้วยค่ะ เอาไอ้นี่ออกขึ้นนอนบอกจ้ะ ก็จะเป็นหม้อเกลือที่เอาเกลือไปสตูให้ร้อนนะคะ ห่อด้วยผ้าขาว หน่วยฟองค่ะ ป่วยค่ะ2 อาทิตย์พอดีป่ะ
2 อาทิตย์พอดีตรวจเสร็จ
อันนี้คลอดธรรมชาติ สมุนไพรทานของน้ำผีของแห้ง
รู้สึกไหม มันจะช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้เลยเนาะ
เพราะว่าการ หัตถการก็ ต้องเป็นแบบ อบประคบอะไร ที่
จริง
เมื่อยไหมคะพี่จิ๋ว ได้แล้วก็ช่วงเอว ได้ถ้าแทน ถ้าเราสะดวกของไอ้ ถ้าเอามีไฟเนี่ยจะสะดวกเพราะว่าลูกประคบเราใส่มันสะดวกง่ายบ่ล่ะอันหม้อเกลือมันต้องหาหม้อมา ง่าย ธรรมชาติดี
เพราะว่าบ่สิยาก
อันนี้ก็จะช่วยปวดกระเบนเหน็บนะคะปวดท้องปวดหลัง
แข็งแรง ตอนนี้เป็น สมมุติ
วันนี้เราได้ก็ออกไปเยี่ยมหลังคลอดนะคะ ที่หมู่บ้านพอดีเป็นคุณแม่ของ
คุณแม่ค่ะ
หญิงหลังคลอดนะคะ
ค่ะ
ก็มีของฝากพวกเรานะคะ ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ